บลนะครับเด้อมาในอุบลนะครับอ่าพี่อ่าเขาแม่เราพ่อบางท่านอาจจะบอกผู้จักผมนะครับ ผมกลับมาให้กำลังใจนะครับ เล็กๆน้อยๆกำลังใจให้พี่น้องเข้าอ่าแม่ครัว นำซุปพร <laughs> เอามันพรแซ่บๆเลยไงเด้ออ่าเดี๋ยวเห็นให้พี่น้องเข้าให้เพิ่นต่อต่อแถวกันมาเอา อันนี้เลยอ่าสำหรับไอ้ไอ้น้องๆเขาพ่อเขาแม่ผู้ใดอยากจวดอ่ะแผนกช่องช่อง เออไปต่อแถวเลย มีหอดแนวจวดแนวจุพร้อมแนวจุเนื้อจุก็เอามาฝากนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่า ดูแลการทำงานต่อครับขอบคุณหลายๆนะครับเป็นกำลังใจพี่น้องเขานะครับเนาะ อันนี้บ้านอย่างนะพ่อ บ้านแผ่นดินทองอำเภอ บ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิกำลังใจจากพี่น้องชาวไทยมอบสู่อำเภอบ้านเข้าจังหวัดชัยภูมิครับสุดยอดเออ ตำบลลุ่มน้ำชีเมื่อกี้
กินได้แค่สามสี่คำเอง
เหนื่อยไหม
มาก มากมาก
ไม่หรือมากนะ
มาก กินข้าวกินข้าวได้นิดเดียวแล้วก็เดินทางกินข้าวได้นิดเดียวแล้วก็เดินทาง
พี่ได้สองนะเอาเป็นไงบ้างคนสวยคนสวยกำลังกินอยู่
ยังไม่ได้กินข้าวคน
อ่าทีมงานนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเออมา
ไม่เคยเห็นหน้าคนถ่ายนะคะนี่ก็เคยเห็นแล้วนะคะพี่รินนะคะ สวยมาก
แกม โอ้แกม แกม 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 จำเว้ย โคตรแกมเลยว่ะ โอ้ยเหี้ยโคตรแกมเลย แกม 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 แกมนี่ แกมนี่
แกะแบบนิ่มๆสิ
จำเลิกบ่ ครับ
<laughs> จับมือนะสัมผัสเออโปงลางดู
กุญแจกุญแจดังเดี๋ยวนี่
เสียงกุญแจดัง
เสียงกุญแจดัง
บ้านอยู่พุ่นมานอนนี่
<laughs> เดี๋ยวคุยเรื่องยังนี่
จับมือคนหน้าตาดีเนาะ คนหน้าตาดีเนาะ
ก็คืออยู่ไหนล่ะ
ได้ไหม
ระวังพริกนะ ก่อนนะ กุญแจดังโป้งล่างว่าสั่น
มันมันมามันนี่มันนี่เลย หนูขอฝากนะค่ะฝากพิมพ์ให้นะค่ะ อ่ะ
เอามาอึ๊บ นั่งใส่
จวดมาก
หนูนั่งตรงนี้ก็ได้
อ่านั่งนั่งนี่แล้วค่ะ
กองหน่อยกองกระดาษนี่นะครับ
หนูเป็นแมวนะ หนูเป็นแมวหนูจะนั่ง เอา บ๊ายบายค่ะ
มีความสุขร่ำรวยนะครับเด้อผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันครับ
สาธุ
รวยรวยเบอร์ทุกคน
มือถือเลขเด้อ ซีซี
ขอขอบคุณทุกท่าน
ซีซี
โดยเฉพาะครับผม
อ่ะ
บ้านเดินเพิ่นให้สี่หกหกสี่เด้ เมื่อจะลืมฟังเพลงไอ้จอนนี่เด้อจ้าเก้าโมงลืมความฟ้า
วันนี้ถึงเลขคนละสิบล้านยี่สิบล้านเด้อ
สาธุ
จ้างจ้างมาเด้อ
ครับผมมาเลยเดี๋ยวจ้างมาตัวนี้มาตัว
เอาจ้างกันได้ห่างสิมา
โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ มาสอบถามเจ้าของอันก๋วยเตี๋ยวกันค่ะแซ่บแซ่บเมื่อกี้นี่ค่ะ
จ้าก๋วยเตี๋ยวหน้าตลาดเช้าค่ะ ขายสี่โมงเย็นถึงหกทุ่มนะคะ
อืมจ้ะขายทุกเมื่อบ่บ่ไม่ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ
จ้า จ้า ค่ะ
แซ่บแซ่บลิ้นยอมรับเลยว่าแซ่บ
ตลาดเช้าค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือเจ๊เขียดตลาดเช้าผู้ใดสนใจสิเอาไปงานบุญไปเฮ็ดอ่าไออย่างสังฆทองสังฆทานวัดอีหยังนะคะ
ค่ะ ได้จ้ะได้
ติดต่อได้เด้อค่ะเด้อน่าตลาดเช้าบ้านเข้านะคะ ตอนนี้ก็กำลังกลับด้วยกันค่ะ ทุกคนเหนื่อยมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสี่หนุ่มชื่ออะไรคะ เอาปอกชื่ออะไรนะคะ
กายครับ ชื่อกายครับ
กายครับบ้านไหนคะเนี่ย
อ่าขอนแก่นครับ
ขอนแก่นค่ะชื่อ
โน่ครับ
ฮะ
โน่ครับ
โน่คุณโน่
ครับขอนแก่น
บ้านไหนคะขอนแก่นคือการโอ้คุณบ้านขอนแก่นตัวเนี่ยอุ้ยรอบอกเนาะ <laughs> ชื่ออะไรคะ
บาสครับ
ฮะ
บาสครับ
ปาร์ต
บาส
ปาร์ตนะคะ
ครับ
อยู่ขอนแก่นคือกันเนาะ
ครับผม
จ้าชื่ออะไรคะ
ชื่อกล้องครับ
ชื่อกล้องนะคะ
ครับ
หนุ่มขอนแก่นสี่หนุ่ม
วงหมูจุ่มครับวงหมูจุ่ม
อะ
วงหมูจุ่มครับ
อ๋อเป็นนักร้องบอกคะเป็นศิลปินวงหมูจุ่มนะคะอยู่ขอนแก่นนะคะอ๋อขอบคุณน้องๆมากๆค่ะที่มาซอยทีมงานพี่จอนนี่ค่ะขอบคุณค่ะอันอันนี้วงอะไรคะ
ครับ
อ๋อ อันนี้หมวดเอครับ อยู่ชัยภูมิบ้านเข้าครับ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับ
สวัสดีค่ะว่าบอกน้องๆกันละถ้าว่าหมวดเอกับว่ากล้าแล้วค่ะโอ้ยน้องๆวงหมูจุ่มนะคะลิ้นขอโทษทีลิ้นจำไม่ได้มือนี้แล้วรอโพดนะคะหล่อมากก็เลยจำไม่ได้เลย คอนเสิร์ตนะคะคอนเสิร์ตวันที่เท่าใดที่ไปเนี่ย
ใช่ครับไม่รู้ครับ ยัง
ผู้จัดผู้จัดการคะวันที่เท่าไหร่คะไลฟ์สด วันที่สิบเจ็ดตุลานะคะอย่าลืมเชียร์นะคะเจหนึ่งวงหมูจุ่มค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามหมวด A นะคะเป็นบอกคะหมวด A นะคะ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวแสงจ้าเนี่ยนะคะน้ำเนี่ยค่ะมันมันมาได้มือใดคะตอนแรกอะค่ะ
อ่า มาวันอาทิตย์ครับผม วันอาทิตย์ประมาณบ่ายสองโมงนะฮะ
บ่ายสองโมง
บ่ายสองโมงมาเข้าที่บ้านโนนน้อยนะครับ
ค่ะ
สาเหตุก็เนื่องจากอ่าพวกเศษสวะมาคาอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชีนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็เฮ็ดให้อ่า พนังกั้น น้ำมันออกข่างเลยครับ
อ๋อ
ออกข่างเข้าบ้านประชาชนนะครับ ประมาณยี่สิบนาทีนะครับจะระดับน้ำก็ขึ้นสูงเลยประมาณเพียงเอวก็คือ
แค่ยี่สิบนาทีนี่คือม้าบอกยางคักเลยเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ ครับแล้วก็
อืม
รถ ก็สามารถสัญจรไปมาได้น้ำก็ท่วมเข้าบ้านประชาชนหมดเลยครับ บ้าน
อ๋อ
อ่าตำบลลุ่มลำชี ยี่สิบสอง
อืม
หมู่บ้าน
ยี่สิบสองหมู่บ้าน
ครับ ครับก็คือตัดจากโลกภายนอกก็คือมีตัดกระแสไฟฟ้าพวกน้ำพวกนี้ครับ
แสดงว่าทุกคนนี่ก็คือเอาของขึ้นบ่ทันเลยนะคะ
น้ำประปา ครับ บ่ทันครับคือสูญเสียไปหมดเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พวกเกี่ยวกับอ่าการเกษตรพวกข้าวพวกผักที่ปลูกไว้ก็เสียหายหมดเลย
โอ้
ครับตอนนี้ท่วมมาตั้งแต่วันอาทิตย์
อืมค่ะ ค่ะแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือเริ่มลดแล้ว
ครับผม
แต่ว่า
เริ่มลด เริ่มลดแต่ก็พื้นที่บางที่ก็ยังคงคงตัวอยู่นะครับพื้นที่การเกษตรคงตัวบ้านอ่าของราษฎรบางคนก็ยังเข้าไปบ่ได้
อืม อ๋อ
นะครับที่มานอนอยู่ศาลาเมื่อกี้ตอนที่ศาลาที่เขาไปจัดเลี้ยงอาหาร
ค่ะ
ก็มีราษฎรมานอนอยู่ประมาณสี่ครอบครัวครับ ที่ยังไม่สามารถเข้าบ้านได้ครับผม
อ๋อค่ะ แล้วน้ำหลังจากนี้ก็คือว่าสิไปทางกุดตุ้มบ้านค่าย
อ่าไปบ้านค่ายบ้านค่ายแล้วก็ไปกุดตุ้มนะครับ จะไปทางทางคอนสวรรค์ไปทางนั้น
ลงลงลำสีแก้งสนามนางคอนสวรรค์เนาะคะอืม
ครับ ครับผมครับจะไปเส้นนั้นครับผม
จังใดทั้งทั้งบ้านลิ้นนะคะ เด้ออำเภอคอนสวรรค์นะคะกับต้อนเตรียมรับมือนะคะ
อ่าต้องรับมือครับแต่ว่าทางอ่าพื้นที่ตำบลลุ่มลำชีนี่
เตรียมรับมือ
ประกาศแค่บ่ถึงสามสิบนาทีครับ
มาเลยน้ำอ่ะ
ก็มาเลยนะครับ บางคนอ่าประชาชนก็บ่สามารถเอาของออกได้เลย เพราะบางคนเป็นบ้านชั้นเดียว ครับก็เสียหายยิ่งกว่าปีหาซีครับ
อืมค่ะ โอ้ยเห็นมาลิ้นลิ้นมาเห็นแบบนี้แล้วเห็นจังหวัดเจ้าของเป็นแบบนี้ก็รู้สึกแบบ
ครับผม
มันก็ใจหายเนาะค่ะ
ครับผม
แต่ว่าลิ้นกับทีมงานทุกคนนะคะ ขอเอากำลังใจให้น้ำลดได้ไว้แล้วก็คืนสู่สภาวะปกติเร็วๆนะคะ
ครับ แล้วก็ตำบลลุ่มลำชีนี่คือขาดการติดต่อจากโลกภายนอก แล้วก็อ่าพวกอาหารน้ำดื่มนะครับ ยังขาดยังหมู่บ้านที่ไปหมู่บ้านแผ่นดินทองเนี่ยทางทั้งผมเนี่ยได้จัดพวกข้าวสารอาหารแห้งมาให้กับพระวัด
อืม ค่ะ
เพราะว่าเป็นพระที่สูงอายุนะครับก็สามารถออกไปบิณฑบาตได้นะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อ จ้ะ
แล้วก็พวกข้าวสารอาหารแห้ง พวกน้ำดื่มก็เริ่มเบิดแล้วเพราะมันซี่หามือแล้วนะครับ
ก็ยัง อ๋อก็ยังต้องการอยู่นะคะผู้ใดทางใดที่รับ
ครับต้องการครับผมก็สามารถที่จะนำมาบริจาคได้นะครับ
อืม ตรงไหนดีคะเอามาบริจาคตรง มีศูนย์รับบริจาคตรงไหนคะ
อ่า ถ้าถ้ายังมาติดต่อทางผ่านผมเนี่ย ผมจะมีรถผมเข้ามาไม่ได้เอามาไว้ตรงอ่าศูนย์ช่วยเหลือนะครับ เพราะว่าตรงนี้เขาบ่ฮู้ว่ามันจะเข้ามาถึง
อ๋อ
อ่าพวกชาวบ้านหรือเปล่านะครับ เพราะว่าที่ผมฮู้ตรงนี้เพราะว่าผมมาติดอยู่ในพื้นที่เนี่ยสี่มือนะครับตั้งแต่
อ๋อหมดเอมาอยู่นี่บอกคะตั้งแต่มื้อ
สี่มือครับ ตอนนี้รถยนต์ผมยังจอดอยู่ข้างในหมู่บ้านเนี่ยยังเอาออกไปบ่ได้นะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
รถยนต์ยังจอดอยู่นี่สามคันนะครับ เป็นรถบรรทุกทรายที่เอามาช่วยชาวบ้านสองคัน แล้วก็รถส่วนโตวของผมเองคันหนึ่งยังจอดอยู่ในหมู่บ้านแผ่นดินทองนะครับ
จ้ะ ค่ะ แล้วที่ติดต่อหมวดเอได้ยังไงคะ ติดต่อทางไหนคะ
อ่า ติดต่อทางเบอร์โทรนะครับ
ค่ะ บอกบอก
ศูนย์เก้าสาม ห้าสี่เก้า
ค่ะ
สองเก้าห้าเก้า นะครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็มีแต่ประชาชนช่วยประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ขอเมื่อกี้เราต้องอะไรนะคะ
เราต้องไปเปิดมุมมองใหม่ๆครับ ชีวิตเป็นแค่ครั้งเดียว คุณมีหน้าที่ใช้ชีวิตให้เต็มที่รู้ไหม
จวดดู <laughs> ลองแล้วแล้วลองโชว์หน่อยสิ เจ หนึ่ง อ่ะ เป็นว่า เจ หนึ่ง ร้องร้อง
เอาเพลงอะไรครับอยากฟังเพลงอะไร
เอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ตัวเนาะ
โอ้ติดติดเบิร์ดเลยครับบอกไปว่ากัน
เพลงรู้ไหมเพลงค่ายไหนไม่ติด กกแต้กกแต้
ข้าวครับข้าวข้าวข้าวหยิบมาเลย ข้าวพร้อมทานครับ อ่ายกมาเลยยกมาเลย
สำหรับค่ำคืนนี้นะคะรินเออขอขอบคุณทีมงานไอจอนนี่นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เอฟ ซี ไอจอนนี่นะคะรินขอเป็นตัวแทนจังหวัดชัยภูมิขอขอบคุณมากๆที่เอ่อบ่ถิ่มกันนะคะ จังใดก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ และลิ้นก็ขอให้น้ำนะคะ ลดลงเร็วๆเด้อจ้ะเด้อจะได้ฟื้น ทุกสิ่งทุกอย่าง